สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รัก ในการหาอยู่หากินสู่คู่สู่คนอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง ช่วงนี้ยากหลายพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้หาอยากหากิน บ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับพี่น้องผม อดใจรอ สักนิดสักหน่อยนะครับ ดำนาแล้วพี่น้อง จังพบจังพ้อกันกับบรรยากาศ หาอยู่หากิน ช่วงนี้ดำนาไปก่อนครับ สังเกตครับพี่น้องท่านเปา นั่งคล้องคอยถ่าสิพาเข้าป่า หาเห็ด <laughs> เอ้า บรรยากาศบ้านเฮาครับพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวเขียวขจี เขียดจะหน้าหน่อยห้องออกๆเอ็กๆ ตามวิถีชีวิตครับพี่น้อง ยามมื้อแลงครับพี่น้องผม ลกกายามแลง แนมเขียดจะหน้าห้องครับพี่น้อง ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้อง ผู้ที่มาติดตามรับชมก็ได้นะครับ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี จารย์วูบ่ว่าสิเป็นผู้เข้ามาใหม่ ผู้เข้ามากดติดตามใหม่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอาฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เอาจังพบจังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคมัน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่ผู้สู่คน ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จารย์มูนำแน่ อ้าวลืมสวัสดีครับผม
เอามาใส่น้ำแล้วเราก็จะเอาไปดิบ ไอ้บ่เอาหามาเอง
นี่เลยตัวหนึ่งมาจับมัน มาได้ครับ ไม่ทางคน
เข้าสู่ไรไหมเนี่ย เข้าสู่ไรไหมเข้าสู่บัตรไลเลยเข้าสู่ไรเลยเข้าสู่บัตรไลเข้าสู่ไรมาเข้าสู่บัตรไลดอก